ສະบายดี มื้อนี้ก็สิมารีวิวครีมจากทางร้านเราเนาะ มาดูเนื้อครีมกันนะครับ เนื้อครีมไข่มุกบัวหิมะ ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าที่เพิ่นสั่งของมาเนาะเพิ่นสั่งของมา ยี่สิบ โหลเนาะ ตัวแทนขายที่สปปลาวเด้อ เนื้อครีมของเราดูเลยเนาะ ออกขาวอมเหลืองนิดๆนะคะ มีกลิ่นหอมหน่อยๆ เนื้อเนียนละเอียด ทาปุ๊บก็จะซึมเข้าใบหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ คุณลูกค้า คนไหนที่เคยใช้จะรู้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปใช้ส่วนมากจะไม่ค่อยแพ้นะคะเพราะคนที่เคยใช้อยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยใช้แนะนำให้ใช้กับผิวกายก่อนประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ทาเข้าหน้าอย่างได้ได้ปกติ